รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นเมืองรอง จังหวัดนี้นะครับมีอะไรเยอะแยะเลยที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทั้งสถานที่ท่องเที่ยว อาหารอร่อยๆและกิจกรรมอะไรรออยู่บ้าง ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับออกเดินทางไปทั่วไทยกันเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่ที่ชะอมสระบุรีนะครับผมคุณผู้ชมครับที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางนะครับที่คนไทยเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายแคมปิ้งก็คงรู้จักกันแล้วนะครับวันนี้บอมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดื่มกาแฟ ทานอาหารนะครับแล้วก็พาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูลานกางเต็นท์นะครับแต่ว่าใครที่ยังกางเต็นท์ไม่เป็นที่พักห้องพักก็มีเช่นเดียวกันเลยบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แคมป์นายหัวนะครับอยู่กับน้องเปียนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ก่อนอื่นเลยนะครับให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูบรรยากาศข้างหลัง แล้วก็มีน้องเปียนะครับผม
อืม
<laughs> บรรยากาศน้ำตกแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะครับต้องถามน้องเปียก่อนน้องเปียเราทำงานที่แคมป์นายหัวมานานหรือยังครับ
3 ปีแล้วค่ะพี่3 ปีเต็มๆใช่
3 ปี ทำหน้าที่อะไรบ้างครับเนี่ย
หนูอยู่คาเฟ่แล้วก็อยู่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับน้องเปียนะครับจะเป็นคนพาเราเที่ยวนะครับที่นี่แคมป์นายหัวที่ชะอมสระบุรีนะครับก่อนอื่นเลย พี่อยากจะรู้เสน่ห์ของชะอมคืออะไรครับน้องเปีย
ที่ชะอมนี้นะพี่จะเป็นโอบล้อมด้วยธรรมชาติเลยค่ะพี่แล้วก็ใกล้จากกรุงเทพที่สำคัญเลย
เนาะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าขับรถมาเนี่ยก็ประมาณ2 ชั่วโมง
ใช่
แล้วก็คุณก็จะได้รับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับผมไม่ธรรมดาเลยซึ่งที่แคมป์นายหัวนะครับต้องถามน้องเปียก่อนเรามีบริการอะไรที่รองรับนักท่องเที่ยวบ้างครับ
อ่ แคมป์นายหัวเนี่ยค่ะพี่จะมีส่วนคาเฟ่มีร้านอาหารมีห้องพักมีลานกางเต็นท์ค่ะ
คือเยอะมากๆเลยมาที่นี่ไม่ต้องออกไปไหน
ใช่ ใช่อยู่ในที่แคมป์นายหัวคือจบที่เดียว
อยากดื่มกาแฟอยากทานข้าวอยากเล่นน้ำก็คืออยู่ที่นี่
ใช่
สบายมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงอาหารห้องพักนะครับที่นี่คาเฟ่เดี๋ยวให้น้องเปียเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยแล้วกันว่าคาเฟ่ของเราเนี่ยมีอะไรเจ๋งๆบ้าง
ที่นี่นะคะจะเป็นชาจากภาคใต้ค่ะชาเย็นคือที่หนึ่งเลยแต่วันนี้น่าเสียดายมากเลยชาของเราขายดีวันนี้หมดเลยไม่มีมานำเสนอเลยมีเมนูอื่นๆมาให้ลูกค้าได้ชมกัน
ครับ ครับผม อ๋อแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมครับชาวันนี้โอ้โหน่าเสียดายมากแต่ว่าที่นี่ไม่ว่าจะเป็นกาแฟน้ำหวาน โกโก้ชาขงชาเขียวมีครบแน่นอน
มีครบค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้น้องเปียนะครับแนะนำน้ำหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนี่นะครับคุณผู้ชมครับกาแฟอันแรกอันนี้เจ๋งยังไงครับน้องเปีย
ตัวนี้จะเป็นอเมริกาโน่ค่ะเข้มข้นถึงใจแน่นอนดื่มวันนี้ไม่นอนเลยพี่
ครับผมดื่มวันนี้ไม่นอนเลย
<laughs> ไม่นอนเลย
ใครที่แบบอยากจะมาแล้วก็แบบว่ายน้ำเต็มที่อเมริกาโน่ตาแข็งแน่นอนแล้วก็จะเป็นพวกโกโก้2แก้วนี้เนาะ
ตาแข็งเลยค่ะใช่ ใช่นี่จะเป็นเข้มข้น
ครับผมก็คือสามารถบอกได้
แล้วนี่จะเป็น แล้วตัวนี้จะเป็นเมนูโซดาตราช้างนะคะลูกค้า
ครับผมใช้โซดาจากช้างเลยโอ้โห
ใช่ ค่ะ
อันนี้ไหนอันนี้คือเป็นรสอะไรบ้างแนะนำหน่อย
ซ่า ตัวนี้จะเป็น blue lemon ค่ะแล้วตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่โซดาค่ะ
ครับ ครับ
ตัวนี้จะเป็น black tea peach ค่ะตัวนี้จะขายดีมาก
อ๋อเป็นพีชเหรอ
ใช่เป็นพีชค่ะ
ตอนแรกพี่คิดว่าจะเป็นแบบสไตล์โคลา
นี่จะเป็นพีช
นอกจากเครื่องดื่มแล้วนะครับพวกขนมหวานที่นี่ก็มีเหมือนกันเลยอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นช็อกหน้านิ่มค่ะแล้วตัวนี้จะเป็น วานิลาหน้าคาราเมลค่ะ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานนะครับที่เวลาเรามาเที่ยวคาเฟ่เนี่ยก็ต้องนิยมทานกัน
ใช่ค่ะ
ดื่มเครื่องดื่มสดชื่นแล้วแล้วก็ของหวานตบท้ายเล็กน้อยเนาะโอ้โหเจ๋งมากเลยอันนี้พี่อยากจะรู้มากด้วยความที่ว่าแคมป์นายหัวของเราเนี่ยอยู่ในชะอมถ้าสมมุติว่า เขาไม่ได้มาเข้าพักที่นี่อยากจะแค่มานั่งดื่มกาแฟมาดูวิวบรรยากาศสามารถทำได้ไหม
ได้ค่ะมีทั้งลูกค้ามาคาเฟ่แล้วก็มาเล่นเล่นน้ำเล่นได้เลย
อ้าว
ใช่มีอาหารอะไรมาทานไปกลับได้หมดเลยมาปิกนิกอะไรก็ได้ค่ะ
แต่ว่า ปิกนิกก็ได้แต่รบกวนสั่งน้ำหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่รบกวนช่วยอุดหนุนอาหารหรือว่าน้ำในร้านหน่อย
เนาะ ครับผมนี่นะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับเป็น destination ใหม่นะครับที่บอมนะครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนเลยให้ลองมาเที่ยวกันที่ชะอมสระบุรีนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง unseen จริงๆแหละที่คนไทยหลายคนเนี่ยก็เพิ่งมารู้จักนะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาทานกันนะครับได้มาเที่ยวได้มาทานได้มากางเต็นท์กัน
ค่ะ
เนาะอ่ะยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดื่มกาแฟก่อนนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวน้องเปียอยู่กับเรา
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวน้องเปียเนี่ยจะพาเราไปทานอาหารที่แคมป์นายหัวกันด้วยความที่ว่าที่นี่ คำว่านายหัว ไม่น่าใช่ภาคกลางแล้ว
ภาคใต้ค่ะ
ที่นี่นะครับเจ้าของเนี่ยเป็นชาวใต้เป็นคนใต้นะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่นี่เป็นอาหารใต้อยากจะรู้ว่าอาหารใต้เด็ดขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
The Diary เก็บภาพบรรยากาศเทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทย Bangkok River Festival 2024 ณ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร 1 ใน 10 สถานที่จัดงานสำคัญทางประวัติศาสตร์มาฝากค่ะ โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับพันธมิตร จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 10 ในธีม ยนต์สายน้ำยินทำนอง เพื่อให้ทุกคนสืบสานต่อยอดบอกเล่าประเพณีวัฒนธรรมไทยไปทั่วโลก พร้อมกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ อาทิ ลอยประทีปในบ่อลอยกระทงรักโลกจำลอง ไหว้พระขอพรยามค่ำคืน ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงมหรสพร่วมสมัย ไปเดินช็อปชิมซุ้มอาหารตลาดนัดชุมชน รวมทั้งในงานยังร่วมรณรงค์คัดแยกขยะเก็บกลับรีไซเคิลและคลีนคลองหลังงานด้วยค่ะ Bangkok River Festival นอกจากจะสร้างมนต์เสน่ห์วัฒนธรรมประเพณีไทยริมโค้งน้ำเจ้าพระยาแล้ว ยังช่วยขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทย สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนให้มีความยั่งยืนด้วยค่ะ
หลังจากทานกาแฟแปลกใหม่นะครับแล้วก็ของหวานอร่อยๆไปแล้วนะครับช่วงหน้าไปหาอาหารหนักๆลงท้องกันหน่อยดีกว่า จะเป็นอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับวันนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทานอาหารกันต่อเลยนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กับน้องเปีย
ค่ะ
เช่นเดิมนะครับผมย้ายจากคาเฟ่มาที่ร้านอาหารนะครับครัวนายหัว
ค่ะ
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปช่วงแรกนะครับว่าที่นี่เนี่ยเจ้าของเนี่ยเป็นชาวใต้เป็นคนใต้
เป็นคนปากใต้ค่ะ
คนปักใต้เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มาเที่ยวที่สระบุรีอยากจะทานอาหารใต้ของแท้
ต้องมาที่แคมป์นายหัวค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับผมนี่ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน อาหารส่วนมาก
จะเป็นแนวปักใต้หมดเลยค่ะเครื่องแกงอะไรก็มาจากปักใต้หมดเลย
จริงๆ อ๋อเราเอาพวกทำเองกันเป็นหมดเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมนี่ให้คุณผู้ชมได้ดูอาหารก่อนนะครับ อาหารกลางหรือว่าอาหารไทยก็จะมีต้มยำกุ้งอย่างเดียวที่เหลือนี่คืออาหารใต้ๆหมดเลย
ค่ะ ใต้หมดเลยค่ะ
มาเดี๋ยวให้น้องเปียแนะนำอาหารเราหน่อยละกันเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยละกัน
มันจะเป็นเมนูต้มยำน้ำข้นค่ะเป็นต้มยำทะเลค่ะรสชาติจัดจ้านค่ะพี่ถึงใจใช
จัดจ้านด้วย
่
นี่อ่ะ
ต้องเข้มข้นค่ะพี่คนใต้ต้องกินอาหารรสจัดอยู่แล้วค่ะ
เออนี่นะครับคุณผู้ชมครับมีกุ้ง
มีกุ้งกับปลาหมึกค่ะวันนี้ใช
อาโอเค
่
ซดให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยดีกว่านะครับ
รับรองว่าถึงใจแน่นอนค่ะ อร่อยใช่ไหมคะ
ถึงใจจริงครับทุกคน <chuckles> เออรสชาติก็จะแซ่บกว่าต้มยำกุ้งทั่วไป
<laughs> ใช่ค่ะ
มากกว่าต้มยำกุ้งน้ำข้นทั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าใครที่มี ความชอบทานอาหารรสจัด
ต้องมาที่นี่
ชอบแน่นอนจัดจริงน้ำลายเริ่มมาแล้วครับเนี่ยคุณผู้ชมครับอะอันที่1ไปแล้ว
<chuckles> ค่ะ
ต่อที่อันนี้เลยแล้วกันครับ
อันนี้จะเป็นผัดสามหอมหรือว่าผัดสามเหม็นค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นวุ้นเส้นชะอมกระเทียมโทนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องเป็นสตอจากใต้ค่ะพี่แล้วก็ตบท้ายด้วยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม อา ครับผมกุ้งตัวใหญ่ๆเลยกระเทียมโทนก็ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่
เมื่อกี้เห็นบอกว่าต้องเป็น
จุกๆเลยค่ะ
จุกๆเลยเนาะ
ใช่
บอกว่าต้องเป็นสะตอจากใต้
ใช่ค่ะสตอจากใต้เท่านั้นพี่
อธิบายหน่อยได้ไหมว่าสะตอของภาคใต้เราเนี่ย ความพิเศษที่แตกต่างกับสะตอที่ปลูกจากภาคอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นยังไง
สตอจากใต้ใช่ไหมพี่มันจะเป็นแบบเม็ดใหญ่กว่าแล้วก็หวานแล้วก็มันแต่ถ้าสตอแถวนี้ใช่ไหมพี่มันจะเป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็จะมียางแล้วก็จะปอกยาก
อา ครับ
แต่ถ้าเป็นสตอของเราคือเม็ดใหญ่
อืม
แล้วก็มันแล้วก็หวานค่ะ
อานี่
นี่จะเป็นสตอข้าว
นี่ครึ่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ครึ่งหนึ่งนะอย่างงี้เลยครึ่งเม็ดนะครับใหญ่ขนาดนี้ต่อกันเลยแล้วกันนะครับไปที่เมนูถัดไปดีกว่า
ครึ่งเม็ดค่ะ อันนี้จะเป็นสตอกะปิกุ้งค่ะพี่สตอกะปิกุ้งของเราจะเป็นรสชาติจัดจ้านลูกค้าต้องลองเองว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรแต่ว่าอร่อยแน่นอน
ครับ อืม ครับผมกะปิก็คือทำมาจากตัว
ค่ะ จากภาคใต้เลยใช่ใช่ค่ะ
กุ้งเล็กๆก็คือเคยแหละเนาะนี่นะครับสตอใหญ่ๆเหมือนกัน
เคยกุ้ง
คราวนี้ถึงเวลารสจัดจ้านอีกหนึ่งอันแล้วเผ็ดกว่าเมื่อกี้นี้แน่นอน
ใช่นี่เผ็ดเปรี้ยวแน่นอนตัวนี้จะเป็นแกงเหลืองปลากระพงค่ะวัตถุดิบที่ใส่นะคะจะเป็นดอกผักกาดแล้วก็ ข่านกูนหรืออ้อดิบที่
อ๋อดิบอา
อ้อดิบแล้วก็จะเป็นสับปะรดค่ะ
ครับผมข้านกูนี่คือภาษาใต้เลย
รส ค่ะภาษาใต้จะเป็นอ้อดิบ
อ้อดิบอ๋อ
ใช่ข่านกูนจะเป็นภาษาภาคกลาง
จริงๆตอนแรกอะผม
ตัวนี้จะเป็นเปรี้ยวนำนะคะแล้วก็เผ็ดตามโดยคนใต้ถ้าคนใต้เรียกจะเป็นเรียกแกงส้มถ้าภาคกลางจะเป็นแกงเหลือง
อันเนี้ย อืม ครับผมแกงส้มกับแกงเหลืองนะครับ
ค่ะ ใช่
ความแตกต่างนี้ที่รู้สึกได้เลยคือพอเมื่อเราทานเข้าไปเผ็ดตั้งแต่เข้าปาก
ใช่มันเป็นเครื่องแกงจากปักใต้เลยค่ะ
อืม ครับผมอะ อีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ มีความเผ็ด
ใช่แล้วก็เปรี้ยว
เปรี้ยวนะครับแล้วก็ได้รสชาติของปลากระพง
ค่ะ
ต้องมาลองเองครับคุณผู้ชมครับใครทานเผ็ดไม่ได้
แนะนำบอกได้ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางเราสามารถรังสรรค์ให้ได้ค่ะลูกค้า
บอกครัว ครับผมแต่ว่าอันนี้คือเผ็ดปกติของทางร้านอยู่แล้ว
เผ็ดปกติค่ะ
เนาะเผ็ดปกติของชาวใต้เลย
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะเผ็ดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแบบธรรมดาซอฟต์ๆกันบ้างดีกว่านี่เลย
ตัวนี้จะเป็นใบเหลียงผัดไข่ค่ะใบเหลียงผัดไข่ตัวนี้จะมีแบบตามฤดูกาลนะพี่ไม่ได้มีตลอดทั้งปีเพราะว่าทางใต้แบบมันต้องแบบหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยพี่มันจะออกงามแต่ถ้าเป็นหน้าแล้งมันก็ไม่สามารถนำมาประกอบอาหารได้มันแก่ใบแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เป็นใบเหลียงผัดไข่
อืม เนาะ ครับผม และเมนูสุดท้ายนะครับผมที่ครัวในหัวนะครับผมนี่
เป็น
ห่อหมก
ห่อหมกปลาทะเลรองด้วยใบเหลียงค่ะพี่
อ๋อเหรอเฮ้ย
ใช่ ดูด้านล่างนี่จะเป็นใบเหลียงค่ะ
เจ้าของเป็นคนใต้ก็เลยแบบ
ใช่
มีการใช้เอาใบเหลียงลองมาทำเป็นเมนูอื่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่แน่นๆเลยครับทุกคนครับ ไม่ธรรมดามากนะครับสำหรับครัวนายหัวนะครับใครที่มาเที่ยวสระบุรีแล้วก็เบื่ออาหารภาคกลาง
ใช่ต้องมาทานอาหารภาคใต้ที่แถวแคมป์นายหัวชะอมแก่งคอยนะคะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับแคมป์นายหัวแค่ชื่อก็บอกไว้แล้วนะครับว่าเป็นสถานที่ตั้งแคมป์
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกจากแคมปิ้งตั้งแคมป์แล้ว
ยังมีห้องพักหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้ชมกัน
ห้องพัก ถูกต้องยังไงเดี๋ยวตอนนี้ผมขอทานอาหารใต้ของแคมป์นายหัวก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ อาหารของที่นี่นะครับเรียกได้ว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะครับทานโอ้โหตอนนี้อิ่มมากเลยช่วงหน้าไปชมที่พักของที่นี่บ้างดีกว่านะครับห้องพักจะเป็นแบบไหนบรรยากาศจะสุดยอดขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยคอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมเรายังอยู่ที่แคมป์นายหัวนะครับซึ่งช่วงนี้เราจะมาแนะนำนะครับห้องพักของที่นี่กัน
ค่ะ
เนาะน้องเปียเนาะก่อนอื่นเลยแคมป์นายหัวก็คือเอาง่ายๆใครที่เป็นสายตั้งแคมป์มาตั้งแคมป์กันตรงนี้ได้อยู่แล้วนี่
ใช่ ลานกางเต็นท์มีหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกกันค่ะลูกค้าพี่มีทั้งริมน้ำ
ครับผม อืม
มีทั้งกระโจมแบบนี้มีทั้งวิวเขาวิวเขาจะอยู่โซนด้านบนค่ะ
อ่า นี้ถ้าสมมุติพูดถึงว่าสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่มาตั้งแคมป์ได้มากสุดในประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าทุกเมื่อปีที่ผ่านมานะพี่เยอะสุดจะอยู่ที่ประมาณ200คนโดยสำหรับลูกค้ากางเต็นท์นะคะโดยประมาณ
200 คน
ใช่เพราะว่าเราจะมีกางเต็นท์โซนด้านบนอีกประมาณ 4 step ค่ะ
อา อา โอ้โฮอะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์นะครับแคมป์นายหัวที่เรียกได้ว่าใหญ่พร้อมรอรับนักท่องเที่ยวเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอะแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่ไม่ใช่สายกางเต็นท์อยากจะนอนอะไรที่แบบเป็นเตียงหน่อยที่นี่ก็มีบริการเหมือนกัน
เรา ใช่ ใช่เรามีห้องพักหลายรูปแบบให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยพี่มีทั้งกระโจมมีทั้งรถบ้านบ้าน VIP แล้วก็กระโจมที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้เลยค่ะ
อืม ครับ อาข้างหลังคือแบบกระโจมเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้น้องเปียเนี่ยแนะนำหน่อยว่ากระโจมเนี่ยของเราเนี่ยเจ๋งยังไงบ้าง
ได้กระโจมของเรานะพี่เป็นกระโจมหลังคามุงจากติดแอร์ค่ะพี่มีทั้งห้องน้ำรวมห้องน้ำส่วนตัวราคาด้วย
อ๋อมีแอร์
ใช่ที่นี่มีแอร์ทุกหลังเลยค่ะลูกค้า
อาใครสายที่ว่าอยากจะมาลองตั้งแคมป์อยากจะมาถ่ายรูปตั้งแคมป์แล้วก็กลับไปนอนห้องแอร์ <chuckles>
ใช่ที่นี่
ก็คือต้องมาที่นี่
ใช่ค่ะ
ครับผมมีประมาณกี่ห้องครับสำหรับกระโจม
มีทั้งหมดที่นี่มีทั้งหมด34หลังค่ะรวมทุกรูปแบบใช่ค่ะ
โอ้โฮเยอะมากเลยนะ แปลว่าเราสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์เองตรงเนี้ย
ใช่แล้วก็ห้องพัก
ประมาณ200 คนแต่ว่ายังไม่รวมห้องพักพวกนี้เลย
200 คน ไม่รวมห้องพักใช่
โอ้โฮถือว่าเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่างี้ถ้าพูดถึงว่าช่วง
ค่ะ
High Season เนี่ยเต็มไหม
High season ลูกค้าเราก็จะมีแต่ว่ามีน้อยหน่อย
อา
ค่ะ
ครับผมอะยังไงคุณผู้ชมนะครับนี่คืออีกหนึ่งที่นะครับที่ควรจะต้องลองมากัน
ใช่
เนาะอะต่อเลยอันดับที่2รถบ้าน
รถบ้านรถบ้านจะมีสองคันมีทั้งคันเล็กแล้วก็คันใหญ่ค่ะลูกค้า
ครับ อย่างห้องคันเล็กคันใหญ่นี่นอนได้มากสุดกี่คนครับ
นอนได้2คนเด็กหนึ่งค่ะ
อืม
ตัวรถบ้านนี้จะมีแอร์ทีวีตู้เย็นแล้วก็มีห้องน้ำภายในรถบ้านเลย
อาก็คือครบเซตเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแค่2คันเท่านั้น
ใช่มีแค่2คันเท่านั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครนะครับอยากจะเปิดประสบการณ์การนอนรถบ้าน มีแค่2คัน
มีแค่2คัน
ต้องรีบจองนี่ถ้าสมมุติผมเดาว่าช่วง High Season เนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เต็ม
เต็มแน่นอนนะครับผมสำหรับแคมป์นายหัวนะครับคุณต้องรีบจองกันล่วงหน้าแล้วกันต้องบอกเลยจริงๆที่แคมป์นายหัวเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมถ้าดูวิวกว้างๆของเรานะครับจะเห็นได้ว่าเป็นภูเขาล้อมรอบเลย
ใช่เต็มแน่นอน ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแม่น้ำตรงนี้นะครับนี่เรียกว่าไม่ใช่แม่น้ำอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นน้ำที่มาจาก
เป็นน้ำ ธรรมชาติ
น้ำตกเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเหมาะมากกับการถ่ายรูปสามารถลงเล่นได้ด้วยไหมครับ
ลงเล่นได้ค่ะพี่
ที่นี่ก็มีบริการเสื้อชูชีพ
น้ำใสไหลเย็นมีชูชีพ
เออ พี่อยากรู้มากเลยว่าทำไมน้ำที่นี่ถึงใสขนาดนี้ที่ชะอม
มันเป็นปกตินะพี่น้ำใสใช่แล้วก็ที่นี่
ปกติอะไรน้ำใสแถวบ้านพี่น้ำไม่เห็นใสเลย
ฝนตกหรือเปล่าคะที่นี่จะเป็นมีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะพี่แตกต่างจากที่อื่น
<laughs> ครับ อืม อ่า
ใช่มีน้ำตลอดทั้งปีเลย
โอ้โหแปลว่าสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนหน้าแล้งมันก็จะมีน้อยลงหน่อยแต่ก็มีตลอดทั้งปี
ครับผมเหลืออีกหนึ่งหลังนะครับอันนี้เป็นหลัง VIP
ใช่เป็นบ้าน VIP ค่ะบ้าน VIP ตัวนี้ก็มีแค่2ชั้นนะพี่มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง
เดี๋ยวแล้วมีกี่ห้อง
มีห้องมีชั้นละหนึ่งห้อง
อ๋อ
คือชั้นบนชั้นล่างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมชั้นละ1ห้องแปลว่าก็เหมือนมีแค่2ห้องเท่านั้น
ค่ะ ใช่มีแค่สองห้องค่ะ
ห้อง VIP
มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง
ครับ
ชั้นบนตัวนี้จะวิวสวยมากชั้นล่างก็ไม่แพ้กันมันก็สวยอยู่แต่ว่ามันสู้ชั้นบนไม่ได้
อืม ครับผม
ค่ะ
ยิ่ง high season ล่ะ
High season ก็มีนะพี่ VIP นี่จะขายดีมาก
ก็เต็ม อ่า
ใช่
VIP ขายดีมากนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่น้องเปียบอกนะครับ
ใช่
ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับถ้าคุณอยาก
ใช่ถ้าวันหยุดยาวหนูแนะนำให้จองล่วงหน้าเลยเหมือนที่จะถึงนี่คือเต็มยาวแล้วพี่เสาร์อาทิตย์คือเต็มยาวเลย
แปลว่าตอนนี้รายการเราเดือน11แปลว่าเต็มแล้ว
ใช่เต็มแล้วค่ะ
12ล่ะอาจจะเต็ม
12นี้มีมาแล้วก็เกือบแล้วเหมือนกัน
เกือบเต็มแล้วเหมือนกัน่
ใช
ดูรายการของเราอยู่นะครับแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบนี้รีบโทรจองได้เลยนะครับสำหรับแคมป์นายหัวนะครับน้องเปียถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่แล้วโอ้โหอยากมาชะอมอยากมาแคมป์นายหัว
สนใจ
วิธีการเดินทางช่องทางการติดตามติดต่อมีทางไหนบ้างครับ
มีทางเพจ Facebook ค่ะค่ะถ้าลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook แคมป์นายหัวได้เลยค่ะหรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0957750419 หรือ 0638895454 ค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแคมป์นายหัวนะครับบรรยากาศดีๆมีภูเขาข้างหลังมีแม่น้ำอ่ยู่ข้างหน้านะครับแนะนำเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยควรมาสัมผัสกันสักครั้งหนึ่งตอนนี้ชะอมถ้าพูดจริงๆคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักกัน
ใช ใช่ค่ะ
ควรรีบมาเที่ยวก่อนที่ว่านักท่องเที่ยวจะมากันเยอะมากกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้องเปียมากๆที่อยู่กับเราตลอดทั้งรายการเลยวันนี้ขอบคุณน้องเปียมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันแต่ว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้